ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย เลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวก อย่ามองข้ามไปนะลูกนะ ต้องปรับเสียเวลาตรงนี้สักนิดหนึ่ง ให้รู้สึกสบายสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ความผูกพันในทุกๆเรื่องนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเนี่ย ต้องคลายความผูกพันทั้งหมด ทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยง โล่งๆว่างๆ ให้นึกถึงบุญสักบุญหนึ่งที่ จะทำให้เรารู้สึกว่าปลื้ม นึกแล้วก็มีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจเนี่ย รู้สึกมันปลื้ม ให้เริ่มต้นนึกถึงบุญนี้ก่อน ที่เรานึกแล้วปลื้มได้ง่าย ไม่ว่าเราจะทำบุญด้วยอะไรก็ตาม จะเป็นทรัพย์ จะเป็นความบังความคิดสติปัญญา หรือไปชักชวนผู้อื่น มาสร้างบารมี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ มันเป็นความดี เป็นบุญเป็นกุศลของเรา นึกทีไรแล้วเราปลื้ม ให้เริ่มต้นนึกถึงบุญนี้ก่อนนะลูกนะ อย่างง่ายๆ ที่เราทำได้ยากที่สุด แม้ไม่มากแต่ยากสำหรับเรา มันคือชีวิตของเราเนะ่ะ และเราสามารถทำได้ อย่างง่ายๆสบายๆที่ทำให้เรานึกแล้วเราปลื้ม เพราะความปลื้มนี่แหละ จะไปดึงบุญทุกๆบุญเนี่ย ที่เราทำผ่านมา แต่บางครั้งเราลืมไปแล้วเนี่ย หรือบางทีไม่ได้เคยนึกทบทวน ในภพชาติปัจจุบัน ส่วนในอดีตยังไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ เราจำไม่ได้เราลืม แต่ในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย ความปลื้มที่เรานึกถึงบุญแรกนี้ จะไปดึงดูดทุกๆบุญ ที่เราทำผ่านมา ไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลาง หรือบุญใหญ่ ทั้งทางโลกแล้วก็ในทางธรรม จะสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ หรือในทางพระพุทธศาสนา ทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างโรงเรียน ปริยัติธรรม โบสถ์วิหารศาลาการเปรียญหรือบุญอะไรก็แล้วแต่ ความปลื้มแรกจะไปดึงดูดบุญต่างๆเหล่านี้ดังกล่าวนี่นะจ๊ะ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆบังเกิดขึ้นเองที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยมันจะมีสัญญาณที่ ตัวของเรารู้สึกว่ามันจะโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆใจเบิกบานแจ่มชื่น บางทีเบาเหมือนจะเหาะจะลอยได้ บางทีเหมือน ตัวโล่งๆว่างๆกลืนไปกับบรรยากาศ ร่างกายหายไปเลยก็มี บางทีก็ขนลุกชูชันอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นนะจ๊ะ ปลื้มตรงนั้นแหละสำคัญ มันจะทำให้ใจของเราเนี่ยไม่ไปฟุ้งคิดเรื่องอื่นเลย มันจะนิ่งๆอย่างนุ่มๆภายในไปเองเลย ใจจะใส ใจจะเย็นเย็น นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาไปเอง การวางน้ำหนักใจก็จะเริ่มถูกส่วน ไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป ไม่ตั้งใจเกินไป ไม่อยากเห็น ภาพภายในเกินไป มันจะพอดีพอดี ไม่มากไม่น้อยเนี่ย ใจจะนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบายไปเอง เดี๋ยวแสงสว่างก็เกิดขึ้นเอง ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆก็ทั้งสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเหมือนเราอยู่กลางแจ้งเหมือนอาทิตย์เที่ยงวัน หรือมันเกินไปกว่านั้นจะเราไม่ทราบว่าจะไปเทียบกับแสงอะไร แสงสว่างมันเกิดขึ้น ใจก็ยิ่งนิ่งนุ่มหนักแน่นไป เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเองเนี่ย นิ่งอย่างนุ่มนวล เบาๆสบายๆ เดี๋ยวเราก็จะเห็นดวงใสๆ หรือจุดใสๆ คล้ายๆกับดวงดาวในอากาศ จะเกิดขึ้นเองเนี่ย จุดสว่างใสๆ ขนาดดวงดาวในอากาศบ้าง ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญบ้าง ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้างนะ เกิดขึ้นเองเลย เราก็ยังคงทำอย่างเดิม คือดูเฉยๆ นิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวใจก็จะเคลื่อน ผ่านเข้าไปภายใน ถ้า นิ่งนุ่มน้อยมันก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไป ถ้านิ่งนุ่ม หนาแน่นขึ้น คือนิ่งเพิ่มขึ้น ก็จะเคลื่อนไปเร็ว แรงขึ้น มาพร้อมกับความสุขกายสบายใจ อย่างที่เราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียว ก็จะเคลื่อนเข้าไป เป็นแนวดิ่งลงไป ตรงกลางของกลางเองเลย และความรู้สึกก็ขยายไปทุกทิศทุกทาง จะเคลื่อนเข้าไปอย่างง่ายๆ บางทีเหมือนตกจากที่สูงวืดลงไป คล้ายๆเรานอนหมิ่นเตียงแล้วหล่นวูบลงไปอย่างนั้น ก็ไม่ต้องตกใจทำเฉยๆ ต่อไปมันก็จะซอบๆลงไปอย่างนุ่มๆ ละมุนละไมเองเนี่ย อย่างที่เราชอบ ลงไปอย่างถูกใจเรา เราเกิดความพึงพอใจ ความปลื้มปิติก็เพิ่มขึ้น จนกระทั่งเห็นดวงใสๆ เห็นองค์พระใสๆ ไปเองอย่างสบายๆ ใจใสๆ อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ยังไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายใจเย็นๆ ตั้งใจเย็นๆ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ หนักไม่ได้นะจ๊ะ ไปกดไปดันก็ไม่ได้ ตั้งเบาๆ หลับตาพริมๆ ต้องสบายๆ ต้องผ่อนคลาย ตั้งใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะหลุดจาก ทุกสิ่งเลย จากความรู้สึก ว่ามีใครๆอยู่รอบตัวเราเนี่ยมันจะหมดไปเลย เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก ในที่โล่งว่าง ตรงกลางอย่างสบายสบาย มีปีติสุข นิ่งเฉย อย่างเบาๆ สบายๆ ใจก็ใสๆ ใจก็เย็นเย็น ใครที่เห็นองค์พระแล้วเดี๋ยวองค์พระก็จะขยาย ใหญ่ขึ้นไปเอง แต่เห็นดวงดวงก็จะขยาย ใหญ่ขึ้นไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ใจใสๆ เมื่อ มีความรู้สึกว่ามันเคลื่อนเข้าไป เหมือนมีแม่เหล็กยักษ์ดึงดูดเราเข้าไปเนี่ยอย่าไปฝืน อย่าไปต่อต้าน อย่าไปกังวล อย่าไปกลัว ให้ทำเฉยๆ อย่างสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรที่มากไปกว่านี้เนี่ย ให้เฉยๆ จนกว่าสุขกับเฉยจะมาอยู่ด้วยกัน คือเฉยแล้วมีความสุข ความสุขที่เกิดจากการที่ใจหยุดนิ่งเฉยๆ ให้มาพร้อมกันอย่างนี้เนี่ย ทำมาพร้อมกันได้ อยู่ด้วยกันได้ ระหว่างสุขกับเฉย การเข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางสายกลาง ก็จะง่ายขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ใจตัวเอง อัศจรรย์ใจในมหาปูชนียาจารย์ อัศจรรย์ใจในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสาวกทั้งหลาย เราจะเริ่มเข้าใจ สิ่งที่ท่านเหล่านั้น สั่งสอน ถ่ายทอด จนกระทั่งตกมาถึงเราเนี่ยเพิ่มขึ้น เราจะมีปีติสุขและก็ภาคภูมิใจในการที่ได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ถ้าเป็นกุลบุตร ผู้ชายได้บวช ได้เป็นสมณะ บวชแล้วได้ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญธรรมะเป็นพระแท้ จะมีปิติและภาคภูมิใจ ยิ่งเราเห็นสมณะภายใน เมื่อบวชแล้ว สมณานัญญทัสนัง ความเป็นมงคลก็เกิดขึ้น คือจิตใจจะสูงส่ง บริสุทธิ์ มีความสุข มีความสงบ มีความปิติและภาคภูมิใจ ปลื้มใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะรู้สึกเป็นใหญ่อยู่ในตัวเองเนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ นอกเหนือจากพึ่งตัวเองได้ สมณานัญญทัสนัง การเห็นสมณะภายในก็จะ ดีอย่างนี้เด้อ แล้วก็จะตั้งเป้าหมายมุ่งตรงต่อ หนทางพระนิพพาน ไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิต คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง การสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ การเป็นเนื้อนาบุญ การเป็นหนึ่งในสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย กระทั่งถึงมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมก็จะบังเกิดขึ้น ที่เป็นคฤหัสถ์เป็นสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา ความปลื้มนี้ก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ปลื้มทั้งตัวเองที่ได้เข้าถึง สมณะภายใน และเห็นสมณะภายนอก ความปลื้มปิติไม่มีที่สิ้นสุดก็จะบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ให้ทำให้ถูกหลักวิชานะลุงนะ ต้องอย่างนี้ และยิ่งภารกิจต่อไปนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ในการสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เดินตามรอยของพระผู้ปราบมาร ซึ่งจะเริ่มต้นในวันนี้เนี่ย ในการเวียนประทักษิณ รอบมหาธรรมกายเจดีย์ ภายใต้มหารัตนวิหารคต เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไหว้พระบรมครูบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประถมฤกษ์ ที่ลูกพระธรรมทายาท จะเริ่มต้นสถาปนากันในวันนี้ แล้วก็ ลูกๆผู้มีบุญทั้งหลายในวันนี้ ทั้งหญิงและชาย ก็จะทำหน้าที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย ผู้ส่งเสริมสนับสนุน เป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรมของ พุทธบุตรสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเริ่มต้นสถาปนา เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ร่วมกัน โดยการวางผังชีวิตใหม่ ที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ซึ่งได้อธิษฐานจิตกันเอาไว้อย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นวาระวันนี้เนี่ยเป็นวาระที่สำคัญ โลกทุกๆคน ทั้งพุทธบุตรทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ก็จะต้องรักษากายวาจาใจของเราให้ใสๆให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆภายใน ให้ความสำคัญกับภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ เป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่ เราจะไป สถาปนา ในวันที่สองมกราคม ตลอดเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ ในทุกๆคนทุกแห่งที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทมุนีสดจันทสโร ที่ท่านได้ เดินทางมาก่อน จะได้เดินตามรอยเท้าของท่านต่อไป ดังนั้นวันนี้ต้องให้ใจใสๆแล้วก็นึกน้อมเอากุหลาบ ที่เราเตรียมเอามาจากที่บ้านก็ดี หรือทางที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมเอาไว้ก็ดี ทุกดอกทุกกลีบ ให้น้อมไว้ในกลางกาย นึกนิดเดียว น้อมไว้ในกลางกาย ในจิตที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในมหาปูชนียาจารย์ ให้น้อมไว้กลางกาย เพราะทุกกลีบทุกดอกนี้เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ทางมาแห่งบารมีสิบทัศ แล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบของผู้ที่จะมาภายหลังต่อไปในอนาคต ให้น้อมไว้ในกลางกาย ด้วยความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ในมหาปูชนียาจารย์ ใครที่ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางที่โล่งว่าง ก็น้อมไว้ในกลางที่โล่งว่าง ใครที่ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆก็น้อมไว้ในกลางดวงใสๆโดยแตะใจเบาๆเดี๋ยวดวงใสๆก็จะขยายออกไปเอง อย่างไม่มีขอบเขตกว้างออกไปเรื่อยๆถ้าดอกกุหลาบที่เราเตรียมมาเนี่ยทุกกลีบก็จะไปอยู่ในกลางดวงใสๆนั่นเอง ใครเข้าถึงกายภายในเช่นเห็นตัวเองเป็นต้น ก็ให้เอาใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆไว้กลางกาย ภายในที่เราเข้าถึง ใครที่ เข้าถึงองค์พระเห็นองค์พระใสๆ ก็ใจ หยุดนิ่งๆนุ่มๆไปในกลางองค์พระใสๆในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ ซึ่งองค์พระใสๆก็จะขยาย โตใหญ่ขึ้น กุหลาบทุกดอกทุกกลีบก็จะไปอยู่ในกลางนั้น จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ที่เราเตรียมมา เมื่อตกเข้าไปอยู่ในกลางองค์พระใสๆสีนี้ก็ยังคงเป็นสีเดิม แต่ว่าใส บริสุทธิ์ สว่างมีรัศมี และก็เป็นรัตนชาติ ที่ปราณีตขึ้นไปเรื่อยๆตามกำลังแห่งความปราณีตของใจที่หยุดนิ่ง ก็จะโตใหญ่เพิ่มขึ้นไป ตามกำลังแห่งความปราณีตของใจที่หยุดนิ่งๆอย่างนุ่มๆเบาๆสบายสบายนะ ต้องนิ่งๆต้องนุ่มๆต้องนุ่มๆกว่านี้ อย่างเบาๆ สบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆอย่าไปตั้งใจเกินไป ไอ้ใจเย็นๆต้องเบาๆต้องผ่อนคลาย ใจใสๆเดี๋ยวสิ่งต่างๆทั้งหมดที่หลวงพ่อได้กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้น และดอกกุหลาบทุกดอกนี้เนี่ยก็จะเป็นทางมาแห่งบุญบารมีสิบทัศของเรา ที่จะทำให้ ชีวิตของเรา ต่อจากนี้ไปเนี่ย จะรุ่งเรือง จะร่ำรวยจะราบรื่น มีชีวิตที่ลื่นลมสดชื่น เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างนั้นแหละ ตลอดเส้นทางแห่งการสร้างบารมี ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ไม่ว่าจะไปพักกลางทางในเทวโลกก็ตาม ที่ดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ก็ตาม จะมีทิพยสมบัติที่สดใส สว่างไสว อย่างที่เรา นึกไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นเราก็ให้จำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน น้อมนำเอา ดอกกุหลาบทุกดอก ทุกกลีบ ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วเนี่ย มีพระธรรมกายปรากฏอยู่นับพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน ที่สว่างที่ธรรมรังสี ของพระธรรมกาย ในธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ สะอาด สว่างสงบ เป็นบรมสุข ให้ใจเราหยุดนิ่งๆนุ่มๆกันอย่างนี้นะจ๊ะ